ดีพ่อแม่พี่น้องกับสวัสดี FC ทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องน้องอาเนยเด้อ
บายดีป้าลุง
งามๆลูกกลมหัวงามๆอ่ะพร้อมกันพร้อมกันหนึ่งสองสาม
บายดีป้าลุง บายดีป้าลุง
เลย <laughs> อาเนยหูย เขาห่อนโจ๊กข้างนอกมาเลยลูก กินลูกหลาจับจำมุกอันกินขาวกับมุกจนพรพี่น้องเอ้ย มุกจนพรโตสมาน้อยนี่ <laughs> ไว้ล่ะโตสมาน้อยพอไหนนะบ่ลูก โดย
เลย
เอิ้นปลาลุงกินข้าวนำไหนลูก สาเนยหัวแตกพี่น้องเอ้ย
เขาก็กระบุมป้าลุงเป็นบุมป้าลุง
เนี่ยบังหน้าดูแม่จะถ่ายรูปนี่งามๆนี่ ยิ้มหวานยิ้มหวานแน่มาพี่ลูกยิ้มหวานเด้อ น้องอันเนยกันยุก
จากไอ้นี่แบบว่า
อ่ะยกโป้ยกโป้อ่ะยกโป้เบิดเลย แน่มาหาแม่พี่ลูก โอเค กินลูกหลานกิน
เดี๋ยวตาตา
กินเอจีเอบุ้งไปโรงเรียนเด้อ จีบุ้งเอาหมักถั่วไปขายพร้อมเด้อลูก เขาสั่งหมักถั่วไม่เคี้ยว เจ้าอย่าห้ามกินของเย็นเด้อไปโรงเรียนนะเด้อตอนนั้นสิเป็นหวัดน้องอเนยก็เป็นหวัดอีกแล้วเมื่อคืนนี่ นอนบ่ได้พี่น้องเอ้ยไห้ มากินยาไข้แน่ยามเช้าก็กินไปแล้ว จ้ำลูกจ้ำบ้าเก่งนี่ตบมือตบมือ
ได้ค่อย
เนยกินข้าวเก่งเลย
บายลุง
โอ้ยสบายดีลุงโดยลูกโดย จ้ำลูกจ้ำจ้ำกินให้มันอิ่ม เนยก็เก่งจกข้าวใส่ผ้าโตกไว้นะลูกล่ะกี้ จกแบแบไว้ลูกน้องห่อนนะเนาะลูกเนาะ ผู้จกข้าวใส่ผ้าโตกไว้เรื่อยๆพี่น้องเอ้ย กินข้าวกับแดดพี่น้องเอ้ยเพราะว่าอยู่นอก <laughs> วางกัน เสียตัวนี้นะเนาะแดดส่องเนาะเฮือนไผ่พญาจอย กินลูกหลานกินเลยงามแต่เด้กราบสบายดีนะ ข้าวให้น้องนะลูกอย่าปั้นแบบนั้นลูกมันเหนียวน้องเขาเจ็บปากอยู่ เอาต้องเห็นเยอะๆให้น้องจับนะลูกเอ้ย กินลูกละ กินอิ่มๆนะลูกเด้อ กี้ก็กินอิ่มๆลูกกี้บุ้มไปโรงเรียนจังสิบ่หิวลูก ไม่ต้องไปซื้อกินของเย็นของหยังดอกอากาศร้อนกินเย็นแห่งก็คอขึ้นเล็กน้อยนะ คอดีดานขึ้น เออกินลูกกินแซ่บบ่ลูก มุกจันพรมาใหญ่แพตติมาขายซื้อค่ะดอกพี่น้องเอ้ย
เจอไทย
โดย
เจอไทย
ไม่เท่าลี่มาขายลูก
ที่ไทย
มุกจันพร ตัวซัมมาหน่อยเราสันเพิ่นได้เนาะ เพิ่นมุกหลอกขายพี่น้องเอ้ยฉันกินผู้เดียวก็กินบ่เบิด
เนี่ย บาวัด เนี่ย
จำลูกหล่ะจำ จับแสบเด้อลูกเด้อ ใส่ขาวลายๆเด้อลูกหลาเด้อ มือนางกับโอ้เสร็จก็บอกไปจะไปบายลีนบ่หรือทานไปซัง <laughs> เด้อลูกเด้อสบายดีดูเธอได้ลูกคือหูจักความเธอเด้ กินข้าวหลายๆจะได้ใหญ่ไวๆสำเออจี้เออบมนั่น
อืม มา
หญ้าเกี่ยวข้าวกับพ่อหญ้าพี่น้อง
ทำไม
เป็นหวัด ถ้าบ่เศร้ากับเพิ่นเลยสิได้พาไปหาหมออีกคือเก่าพี่น้องเอ้ย กินลูกกิน ยังบ่สวยจะดอกลูกโรงเรียนนะก็6 โมงปลาย เข้า7 โมงนี่แหละ กินใส่ข้ามใหญ่ๆได้อลูกเด้อ
ไอ้ที่คน ใส่คนอะไร
เป็นได้ลูกแซ่บบ่ยกโป้ท่านแซ่บนะ แป๊บเด้อนางสองมือเลยพี่น้องผม <laughs> ตาหัวแตก มาแล้ว ตาหัวแตกยกโป้สองมือไปเลยเนาะ จำลูกจำจำละลายมันจังแซ่บลูกเอ้ย เออเนยกินข้าวมันแต่คำใหญ่ๆเด้อน้องอาเนย อันนี้แม่น้องอาเนยทอดหมูพี่น้องเอ้ยสิลงไปวัดแหน่เนาะก็กินในเฮือนในซ่านแหน่ก็สิลงไปกินหมองเกี่ยวข้าวแหน่เนาะ ทอดหมู จะจวดเลยพี่น้องเอ้ย อันนี้คนเก่งผู้ ป้าพ่อใหญ่เอ้ย พ่อใหญ่จอยอันนี้จำใส่มันแต่ข้ามใหญ่ๆผู้กินมกจนพร เหินเยี่ยมกินลูกกินของน้องอย่าเอาของน้องเด้อให้น้องกินหลายๆแน่นั่นนี่ก็เป็นหวัดคือกันพี่น้องเอ้ย อย่าอายปิ่นซะกันนะลูกเด้อท่านเป็นหวัดนะ โดย จ้ำลูกหลานจ้ำ กินลูกกินกินอิ่มๆมันจะใหญ่ไวๆอย่าไปกินข้าวต้มขนมอะไรเป็นหวัดเป็นไอนะเนยก็จะกินไปซัง
น้องอันนี้เป็นรัฐเป็นไอหน่อย
หยุกแต่โป้หยุกแต่โป้แท้นะ
น้องอันนี้เป็นรัฐน้องแกบุมเป็นเจ็บคอ แต่คอ
อันเนยก็เจ็บคอกันแหละเมื่อเช้านี่ว่าจะบ่ได้แม่ว่าอ้าวไอ้เนยก็เป็นจังซี่ว่ะ กินยาไปเลยสี่บ่วงไปเลยเมื่อเช้านี่ ตอนเพิ่นเป็นยังเป็นนั่นเป็นนี่นะพี่น้องเอ้ยเพิ่นบอกแขยานะ กินได้ ยำลูกยำให้มันแหลกได้จังอื่นนะลูก ปากก็เริ่มไข้แน่มาเจ็บคออีกนาง ตอนนั้นบัดคอเป็นตุ่มพี่น้องเอ้ย เป็นตุ่มเศร้าบัดเจ็บปากเจ็บปากแล้วมาเจ็บคอต่อเป็นหวัดอีก เกี่ยวขาวแข่งกับพลเนาะพลสิมาวันที่22พี่น้องเอ้ย ยังบ่ทันแล้วซั่นแม่น้องอเนยก็สิลง
ทำไมทำ
พอน้องอเนยลงเกี่ยวถ่าแล้วลูกเมื่อเช้านี่เกี่ยวผู้เดียว
ไปแล้ว
เกี่ยวถ่าเนยแล้วอยู่หน้า
พี่เช้า มากินข้าวเด้อ
เอา แล้วแม่น้องตาลพี่กินน้ำลายนะลูกนั่งพี่นั่งทั้งหมอหุงข้าวพี่อ้าวเอาเลย
<laughs>
<laughs> กินลูกกินกินน้ำกัน
น่ะ
กินลูกหลานกิน อันนี้มีแต่คำใหญ่ๆป้าเธอ กินลูกหละกินจำ จำใส่ลูกจำใส่ เก่งๆน้องอันเนยเก่งเห็ดคำใหญ่นะที่ลูกจำนะ
แล้วหมอจะมาไปซัก
จำลูกจำ กินลูกหลานกินจำ เนาะน้องอันเนยกินข้าวพี่น้องเพิ่นกินแต่คำพวกกินลายเติมเก่งเลยน้องอันเนยนี่เก่งนะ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  นะยกโป้อีกเลย <laughs> แนวพ่อไม่ได้ยกแต่โป้ <laughs> อยากรู้ว่าพี่น้องเอ้ย
แล้ว
ป้าเขาลูกกินลูกก็ป้าโทเก่งเลยน้องอันเนยนี่ น้องแก้มบุ้มคือบ่กินให้เบิดนะลูกน้อยๆนะ
อะไร
กินให้เบิดลูกละ
น้ำที่ละ
มาขลุ่นหมอเลยพี่น้องเอ้ยทั้งแลนขลุ่นหมอแน่ <laughs> ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อเป็นแรงมกแรงใจให้มันน้องอันเนยคือเก่าแล้วเนาะ ทอดหมูไก่สิสุกแล้ว ใกล้แล้วใกล้แล้วพี่น้องเอ้ยใกล้จะได้กินแล้ว แม่น้องอันเนยสิเฮ็ดแจ่วบักพริกดิบอีกเนาะ ตามแจ่วบักพริกดิบลงไปกินกับทอดหมู ตามหมักถั่วพร้อม กินแบบแซ่บๆไปเลยเนาะ อาหารการกินมันนอกมันนาพี่น้องเอ้ยหมูกับแพงเด้อพี่น้องเด้อ ปลาสนีซื้อ2 โลนะแสนปลายป้าถึงมันน้องอาเนยว่าโพดโพว่าแพง จ้ำจ้ำลูกจ้ำ เออผู้น้องอาเนยผู้ อ่ะยุกแต่โป้อีกเลย
เนี่ย
น่า <laughs> กินลูกกิน จำข้ามใหญ่ๆน่ะสบายดีละโดยลูกโดย ปะลุงหูแล้วว่าจะสบายดีนาน กินลูกละ น้องบุ้มก็กินแฮมเบิร์ดแกมบุ้มข่าวนะลูก
แล้ว
จะได้ใหญ่ไวๆ
อะไร
ใหญ่เสมอจี้ไวๆเนาะ ขับรถบึ้นโลด
บึ้นบึ้น
กินลูกกิน กินลูกหลานกินกินกิน พี่น้องคลิปนี้ก็สมมาพระควรแล้วก็จะขอลาเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องอาเนยเด้อพี่น้องสบายดีแก้มบุ้มสบายดีปลาลุงงามๆลูกหล่ะ
สบายดีป่าลุ
เอ้ ย <laughs>
ง